กล้วยกล้วยน้ำว้าพันธุ์ปากช่องห้าศูนย์
แม่
ยังได้จื้อได้ว่าพันธุ์ใด เบิ่งลักษณะ
ลักษณะลำต้นมัน
ลักษณะลำต้นมัน
ก็ใหญ่แล้วก็เฮาก็จื้อเอานำ
เออเออ
กล้วยน้ำว้ามันก็คล้ายๆกันล่ะเพียงแต่ว่า
เออ อืม
หน่วยมันสิ แตกต่างกันเวลาออกหน่วยมา
โอ้มื้อนี้มาเล่นนำครูอุดเพื่อนเฮานี่ละ มาขอแนวกล้วยไปปลูกเออพาชมสวนแล้ว <laughs> เออกำลังขุดหน่อกล้วยให้อยู่ มาเด้อมายามครูอุดแต่ว่าซื้อเบียร์มานำเด้อผู้ใดกินเบียร์ เอออย่าให้มายากเจ้าภาพเด้อ <laughs> มาเล่นซื่อๆดอกว่า สวัสดีครับพี่น้องครับเพื่อนๆทั้งหลายมื้อนี้คู่ชู้ Channel นะ <laughs> เอาพาพี่น้องมายามฟาร์ม ฟาร์มจิตกิตติลาภฟาร์ม ฟาร์ม <laughs> คู่อุด <laughs> เออเราเป็นคู่เก่าข้าราชการเก่าเราเปิดเรานายหลายอันหลายแนวเลยๆออกมาภารกิจอาชีพอิสระเฮ็ดซุแนว
ปลูกสารพัด
เล่นฮอตเทรด <laughs> เทรดเป็นอาชีพหลักได้เงินมื้อละสองล้านสามล้านอืมมื้อนี้พามาชมสวนเพิ่นเป็นฟาร์มปลูกสวนซุแนวมื้อนี้ต้นต้นมะพร้าวมะพร้าวยังก็ซื้อมัน
เขตฟอเร็ก เอาน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมปลูกได้จักเดือนจักปีแล้วนี่
ปลูกได้สามเดือน
สามเดือนโอ้ยเรากำลังสาธิตวิธีปลูกว่าปลูกจังได๋ก่อน วิธีวิธีปลูก
<laughs>
<laughs> เออเฮ็ดจังได
ธรรมชาติของต้นไม้มันมันหากมันสิแพร่กระจายออกเนาะ
อืม เออ
เพราะฉะนั้นเฮาอย่าฝังลงเลิก
บ่ฝังลงเลิก
นะครับ อ่าขุดหลุมแล้วก็คลุกคลุก ดินกับปุ๋ย
ปุ๋ยหยังปุ๋ย
ปุ๋ยคอกปุ๋ยวัสดุธรรมชาติเนี่ยล่ะ
ขี้งัวขี้ควายเฮานี่
เอา
เออเออ
ธรรมชาติ ลงไปแล้วก็ถมให้มันเต็ม
อืม
แล้วก็เอาต้น
อันอันนี้เป็นยังไงมันคือพ่นขึ้นโจโดขึ้นมาหัวมันนี่
แล้วก็เอาเอาเอา เอ่อหน่อพร้าวเนี่ย
คือคือพวกฝังหมดนี่คือพวกฝังหมด
ถมลงให้มันเอาเอาว่างข้างบนเพราะว่าถ้าถมลงหมดนี่หากส่วนมากมันมัน มันที่ ใหญ่ซ่า
มันสิแตก เออมันสิใหญ่ซะ
หนึ่งใหญ่ซ่าสอง อ่าเป็นหน่วยซ่า
เป็นหน่วยซะอื
อืมตามหลัก
ม
ของอาจารย์ YouTube ทั้งหลายเพิ่นบอก
อาจารย์ <laughs> วันอาจารย์อุดตัว
อ่า บ่
เออ อันนี้มะพร้าวหยังมะพร้าวน้ำหอมมือมะพร้าวกะทิ
เรียนมาจาก YouTube ทั้งนั้น อันนี้มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมอันมะพร้าวนี่จะมีเพราะฉะนั้น
อืม
ลักษณะนี้มันมันสิหากมันสิกระจาย
หากสิกระจายออกโอ
ได้ได้ง่ายแล้วก็งาม้ไว้
อืมงามไว้แม่นอยู่
นะครับเอาดินเอาดินเฮาคูนขึ้นมานี่ เอ่อเอาว่างเอาว่างแล้วเอา ทับเข้าไปอีก
อืม
ให้อย่าให้ถ่วมอย่าให้อย่าให้มันถ่วม
ท่วมหน่วยมัน
หน่วยบักพร้าวเอาเครื่องนึงประมาณเครื่องนึงนี่แหละ
อืม อืม มันสิบ่แห้งติมันถูกแดดถูกหยัง
ก็ เอ่อ แรกแรกเขาก็ใส่ใบไม้แห้งนี่แหละ
โอ้
คุ้ม
ปลูกไว้จักหน่อย
นี่มันเปื่อยหมดแล้ว
อืม ปลูกไว้จักหน่อยอืม
นะครับสามเดือนมันก็เปื่อยแล้วปวกกิน
อืมอืม นี่นี่มะพร้าวมีจักต้นมะพร้าวน้ำหอมนี่ สามร้อย
ห้าห้าต้น
ห้าต้น โอ้ ปลูก ปลูกว่าปลูกส่วนส่วนแนวละอังนะพี่น้องนี่ส่องกล้องไปทางใดบ่เห็นเด้นี่ <laughs> หวานอยู่ในดงเด้นี่
กล้วย แต่ว่าอยู่นี่
เออมีทั้งกล้วยทั้งหยัง
เน้นกล้วยเน้นกล้วย
เออ เน้นกล้วยเพิ่นเน้นกล้วย กล้วยมีจักชนิดอยู่ในนี่
เน้นกล้วย กล้วยมีอยู่ มีหกชนิด
หกชนิด กล้วยอะไรบ้าง
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
กล้วยหอม
กล้วยหอม
กล้วยหอมทองกล้วยหอมข้าวเวนดิต
โอ้ มันยังกล้วยข้าวหอมข้าวบดิษนี่
กล้วย หอมหอมคลั่งกล้วย
หอมคลั่ง
กล้วยตานี
โอ้หลายอีหลีพี่น้องหลายอีหลีพุ่นน่ะ
เอ่อกล้วย เล็บมือนาง
เล็บมือนาง อันนี้กล้วยหยังนี่ต้นขึ้นจ่อยๆแท้
อันนี้กล้วยหอม
กล้วยหอม โอ้แม่นแม่นเนาะ
พอดีมันอันนั้นมันมีอันแนวคุ้มพึ่งเอาแนวคุ้มออก
โอ้ มันหัวแต่เห็นฟ้าเห็นแดดมันเถอะ
ต้น ต้นใหญ่มันเอาเครือแล้วอันนี้ลูกมัน
โอ้ อันนี้ลูกมัน โอ้
นี่มันนี่กล้วยหอม
แม่แม่ตายได้เคียได้หยังแล้ว เหลือลูกก็ได้สิได้อันลูกอีก
นี่ลูกนี่รุ่นลูกนะครับ
โอ้ นี่รุ่นลูก
รุ่นแม่มันได้ได้เครือไปแล้ว
รุ่นแม่มันไปแล้วได้กินผลแล้วโอ้ยใส่หลายอยู่
มันนี่ก็ใช้ยากเดี๋ยวเอาต้นกล้วยนี่ไปไปหมักเป็นอาหารไก่
โอ้ นั่นอันต้นแม่มันเอาไปมักอีก
เอาไปหมักครับตัวนี้ท่านแน้วไป
โอ บ่ถิ่มเลยตัวนี้ อันนี้บ่เอาไปมัน
มันมีแต่ที่นอกจากใบเหลือง
มันอังอยู่พุ่นน่ะใบกล้วยเพิ่นตัดออก
ใบเหลืองก็เป็นปุ๋ยก็ว่าใบนี่ห้อยตัดก็คือตัดขาย
โอ้ อันนี้ซุมนี้ตัดขายกับใบขาย
ใบละ ใบละสองบาท
โอ้ เป็นเงินเป็นทองหมดพี่น้องเลย <laughs> แต่สะออนให้
ใบละสองบาท ขายใบมันขายใบ
ใบละสองบาทพุ่นน่ะ
ครับ
เออ อันนี้กล้วยหยังกันนี่กล้วยหน่วยยาวๆนี่
อันนี้กล้วยหอมทองนะครับ
หอมทองโอ้
หอมทอง
นี่ติหน่วยมัน
แถวนี้กล้วยหอมทอง
เปิดแม่นหยังนี่นอมันเนี่ย <laughs> มันลูกดกแท้เพิ่นนี่
นอกล้วย ครับกันช่วงช่วงที่มันเป็นอันนี้ปกติเขาก็สิตัดออกรุ่นนี้แต่ว่านี่บ่ตัดเพราะว่าบังเอิญนอมันเพราะเพราะถ้ามันได้อันนี้สุกแล้วเขาก็
เออ เออ โอ้ จงจง เห็นบ่ จงไว้ท่าคู่สู้เห็นบ่นี่
ลงไปจากผู้ตู้
เออ เวลาปลูกเราเอาหยังมาปลูก เอาต้นใหญ่ๆรึเอาหน่อมันปลูก
อันนอเนี่ยครับ
โอ้ย พอดีละมื้อนี้
ปลูกได้หมดตั้งแต่นอน้อยฮอดนอใหญ่
ไม่
ถ้าว่ากันนอใหญ่ก็สิปลูกอีกแบบนึงนอน้อย
<laughs> เอออยู่นี่จักหน่อเดี๋ยวนับกันเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้สองแม่เด้ นี่แม่หนึ่งนี่แม่หนึ่ง
เจ็ดแปดแปดหน่อเก้าหน่อ <laughs> บ้าสองแม่
เนี่ย
เออสองแม่จักจักพอบัดนี้ <laughs> โอ้ยพอโอ้ต้นกล้วยโอ้ยพอปาดมื้อนี้เอารถคันน้อยมาแล้วคันวางใส่หน่อกล้วยหลายๆโอ้ใบใบนี่ตัดออก
บ่มีพอ อันนี้อันนี้ ปกติเขาก็มาซื้อไป ไปปลูกเพราะว่า อ่าเขาว่ากล้วยสวนนี่มันแพร่ดีสนะ
โอ้
มันงาม
ส่วนมากเขามาซื้อแต่ว่ามื้อนี้สิให้ฟรี
นี่ไอ้พี่
เออแล้วแต่รถเป็น
เพราะว่าคนปลูกบ่ทันภาษีภาษา
เออเพียวตาย เออใบกล้วยซุมนี่สิเป็นหยังนี่ซุมตัดออกนี่
อ๋ออันหมู่นี่มันมันเหลืองก็คือตัดเป็นปุ๋ยเนี่ยแหละ
โอ้ตัดเป็นปุ๋ยตัดไว้นี่ติ
ตัดเป็นปุ๋ยทิ้งไว้
โอ้คุ้มดินไว้นี่
แล้วมากก็สิมาสับให้มันสั่นลงแต่ว่าเมื่อวานฝนมันลิ่นก็เลย
เออมันลิ้นก็เลยก็เลยเลยเสียเวลาเลยหลบฝนก่อน
เสียเวลา คือคือเฮาสิจงไว้ไว้ อ่าถ้าสิเอาหน่วยมันก็จงไว้แปดใบ
แปดโอ้มีนับแปดใบพร้อม
แมนเจ็ดเจ็ดแปดใบ
แปดก้าน เออจังสี่หนึ่ง
ครับ แต่ว่า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อยู่นี่การความเป็นกล้วยน้ำว้านี่บ่บ่ค่อยยังเห็นกล้วยน้ำว้า
อืม อืมโอ้กล้วยน้ำว้า
บ่ บ่ค่อยเน้นบ่ค่อยเน้นเหลือ
อืมเออแล้วแต่
จังเสีย ใบต่อไปที่ต้องขายคือใบนี้
แสแสดงว่าคนมาซื้อที่อันซุ่มนั่นแม่ <laughs> ขายหมดใบ
แม่นครับนี่ ใบละสองบาท นี่ นี่ใบหนึ่งที่จะต้องขายเลย
จักหน่อยจักหน่อยสิขายฮอดหยวกขายฮอดต้นอืม
อยู่จังที่ หยวกหยวกบ่ขาย
หยวกบ่ขายเป็นหยังแพงไปหยัง
<laughs> บ่แม่นการตัดมันต้องตัดขณะที่เป็นสาแบบเนี้ย
โอ้ หมายถึงตายหมดต้นเลยติ
ครับ
อ
มันก็ขึ้นไม่ต้องตัดเอาไหม
ืม อ้าโถ่พี่น้องเอ้ย
เขาขายเขาขายใบครับทั้งสี่บาทขายใบเลย
เออๆขายใบขายใบใบละเท่าใดก็ลืม
ใบละสองบาท
แม่งใบละสองบาทห้าใบสิบอยู่นี่มันบ่แม่นเป็นเป็นหมื่นใบพุ่นบ่นี่
ต้นกล้วย บ่ต้นต้นกล้วยต้นหนึ่งก็สิมีประมาณ
เอิ้ดโถ่พี่น้องเอ้ยสะอ่อนหลาย
มีประมาณห้าห้าสิบใบ
เออมันก็ปลงมาเรื่อยแม่นบ่งอกมาเรื่อยเออ
ครับอาทิตย์ละใบ
เออเออโอ้มันขึ้นมานี่อาทิตย์ละใบ
อาทิตย์ละใบ ครับเพราะถ้าเขาตัด
โอ้อันนี้เป็นความรู้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
เพราะถ้าเขาตัดใบนี้ปุ๊บนี่
เออ
อ่าอาทิตย์หน้าก็ตัดใบนี้ก็สิมี
โอ้
น้องมันขึ้นมาแทน
ขึ้นมาอีกโอ
ครับแบบเนี้ยครับ
้
เขาตัดใบหนึ่งก็สิสลับกัน
เออๆ ตัดตัดดูหั้งเกิดดูหั้งงอกดู
บ่บ่มันก็มีอายุของมันหมายความว่า
นี่ ติ
มันก็จะเกิดอาทิตย์ละใบ
เออโดยประมาณ
ละใบเนี่ยแหละโดยประมาณ โดยประมาณครับ
โอ้อันนี้เป็นความรู้ใหม่เด้อครับอันนี้บ่ได้นับใบกล้วยบ่ได้ว่ามันตัดเกิดมาจักอาทิตย์จักมื้อ
คือคนนี่ล่ะ
โอ้มันก็มีธรรมชาติของมันอยู่เนาะ
ธรรมชาติของสัตว์
เปิดเว้าแล้วก็เน้นกล้วยอีหลีครับเออเฮ็ดหยังก็กล้วยๆอาจารย์อุดเพิ่นเฮ็ดนั่นเออเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อนนี่
กล้วย
โอ้ยซุมนี้
อันอันนี้เป็นกล้วยอีสม
เอ้า
อันพวกนี้สิเป็นใบมันก็จะไป
โอ้ใบบ่คือกัน
ห่อหมกขาย
ห่อหมกขาย
นะครับเนี่ย
โอ
มันสิใบไงกับพวกกล้วยเฮ็ดอ่าใบสีสู่ขวัญ
้ อืม โอ้แต่กล้วยแต่ละชนิดนี่สิประโยชน์ของใบนี่สิใช้บ่คือกัน
มันมันสิแตกต่างกัน
เออ โอ้
เพราะว่าคุณสมบัติ
ต้องต้องเลือกต้องมีความรู้ยามบ่ไปใช้ <laughs> บ่ใช้มั่วโอ้นอกจากกล้วยมีข่าพี่น้องเอ้ยข่า
ค่ากับ ค่ากับกอละกอละร้อย
ข่าข่านี่ข่า
อันนี้ค่าไง
ยาวๆนี่ ข่าใหญ่เขาเอาไปตำเฮ็ดเมี่ยงเนาะแม่นบ่
เออใบมันใบเฮ็ดเนี่ยงแต่ส่วนมากเขาก็เอาเอาหัวมันละขายหัวมัน
อืม
กอละร้อยนั่นเขามาซื้อ
ก็ละร้อยแม่งบาทนี่ เป็นเงินหมดเออ
ก็ปลูกไว้เป็นแถวเป็นแนวไป
เออเอาไป
ถ้าเหลืองก็อีกปลูกไว้ฟังหนึ่ง
ไปเบิ่งอีกเราส่วนมากไปไสก็สิพ้อแต่กล้วยพี่น้อง เอออันนี้หญ้าหยังคือเอาเหยาะอยู่นี่
อ่าที่ปลูกก้อนนั่นอ่าเลี้ยงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ใส่หญ้าเนี่ยเปีย
โอ้นี่ติหญ้าเนเปีย
นี่ หญ้าหวานอิสราเอลครับตัวนี้
หญ้าหยังก่อ
หญ้าหวานอิสราเอล
โอ้หญ้าหวานมันเป็นจั่งใดจั่งเอิ้นชื่อหญ้าหวาน
มันหวานก็กินบางอย่าง
<coughs> ลองเบิ่งกินใส่กินกิน
กินเหงากินอันนี้มันเลย
โอ้กินพุ่นมันติ
เนี่ยเนี่ย
คนกินได้
เขาก็กินได้สัตว์ก็กินได้
สัตว์กินได้ <coughs> อื
ไก่กินบ่ตายคนก็กินบ่ตาย
ม ป๊าดโธ่
ถ้ากันมัก อ่าผัดเผ็ดครับเอาไปเอามันออก
เวลาเอาไปให้มันกินเราต้องไปปั่นไปหยังก่อน
ปั่นปั่น
อืม
ผสมห้ำผสมนี่
เอ่ออันอาจารย์
แต่ว่าตอนนี้ขี้ข้านปั้นแล้วก็เลยสั่งแหนแดงมาปลูก
โอ้เพิ่นกำลังสิพัฒนาไปอีก
แหนแดงเอาแหนแดงโปรตีนสูงกว่า
อีกก้าวหนึ่งครับบาดนี้ เออแต่กี้เอาหญ้าเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเพิ่นเต็มอยู่เพิ่นเอาไปปั่น
มันหกแม่
เอ่อเครื่องมือเพิ่นมีหมดพี่น้องเครื่องทุ่นแรงเครื่องหยัง
อันนี้หญ้าเนเปียนี่หญ้าเนเปียสูงสูง
อืมนี่นี่นี่โอ้นี่หญ้าเนเปีย โอ
เนเปีย้ นี่หญ้าเนเปียไม่ใช่ครับ
เป็นจั่งซี้ติหญ้าเนเปีย
นี่ไม่ห้อยตัดออกนี่คือจะห้อยอย่าง หญ้าเนี่ย
เออเออโอ้แถวนี้แต่กี้ปลูกหญ้าหมด
มันกับอันเก่าเนี่ยแต่ว่ามันงามเกิน
โอ้มันงามเกิน
เป็ดไก่กินพอท่าน
โอ
เนี่ยครับหญ้าเนเปีย
้อืมขนาดเป็ดไก่เพิ่นหลายๆเลยกินบ่ทันเพราะว่า
เพราะนี่เพราะนี่ปัญหาของการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่คือคือห้ำ
ดินเพิ่นดี คือห้ำ
ซื้อห้ำยาก
โอ้ต้องต้องมีห้ำยืนพื้น
แม่นก็เลยเอาตอนนี้เอาเป็ดออกแล้ว
เพียงได้กล้วยเชี่ยนี่เพราะว่าตัดบ่มไปนี่
ยังครับมันน้อยอยู่
ติ อันต้นอิหยังนี่ต้นน้ำๆนี่
อันนี้ต้นอินทผลัม
เนี่ยอินทผลัมตินี่
แม่นครับ
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่มไปเบิ่งก่อน
อินทผลัม
อินทผลัมปลูกแต่โดนไปนี่
มันตัว มันเป็นตัวแม่ก็เลยจงไว้เนี่ยปกติที่ตัดทิ้งแล้ว
เออ
แต่ว่ามันอันนั้น
มันเอ้า มันเป็นจั่งใดตัวแม่มันบ่ดีติ
มันเป็นหน่วย
ฮะ
มันมีหน่วยกับตัวผู้มันมีหน่วยมีแต่ดอก
เอ้าก็ก็สิปลูกกินหน่วยตัวบ่แม่นบ่
แม่นมันมันก็อยู่กลางถนนไงแต่ก่อนมันบ่ได้เฮ็ดถนน
ฮะ เอาสิตัดมันถิ่มหยังถ่ากินหน่วยมันตัวบัดนี้ จัก
ก็เลยก็เลยเสียดาย
<laughs> จักปีแล้วปลูกไว้นี่
สามปีนี้ว่า
สามปีนี่ป๊า
เข้าสู่ปีที่สาม
ธรรมดามันสิออกหมากออกหน่วยจักปี
ก็แล้วจากการดูแลก็ตั้งแต่สามปีเป็นต้นไปแล้ว
เอ่ออันซุมอันอันเขากินหมากดิบอันสีเหลืองๆนั่นบ่หึ
อันนี้มันพันธุ์เด็กเล็กน้อยสีแดง
โอ้สีแดงโอ้สีแดงอืม
สีแดง อันบางที่สีเหลือง
ตัวแม่นี่ออกออกหน่วย
มันเป็นมันเป็นดอก
อื
ส่วนหนึ่งแบบมันน้อยๆมันต้นน้อยอยู่แต่เลยว่าเอาหน่วย
ม โอ้หนามเป็นตาย้านหนึ่ง
อันนี้แก้แล้วนี่กล้วยลักษณะที่มัน
โอ้หนามเป็นตาย้านเด้อพี่น้องเด้ออินทผลัมนี่
ละลาย
<laughs> โอ้มันมีหม่องดีหม่องบ่ดีเนาะ เออป๊าดพุ่นน่ะกล้วยยังบ่สุดโอ้
อันนี้อันนี้พ่อตัดแล้ว
อันนี้พอตัดแล้วโอ้ป๊าดโธ่
พ่อตัดแล้ว ตัดแล้ว
โอ้มันหน่วยงามจังเหรอ คือบ่เอาถุงเอาหยังห่อคือเพิ่นเนี่ย
บ่ได้ห่อจากแนว
เออแต่ว่าก็เจียงอยู่เด้ล่ะป๊าดโธ่
บ่ได้ห่อ
เชี่ยละจักบาทเนาะนี่เนาะเชี่ยละร้อยเนาะ
หวีหวีละห้าสิบบาท
หวีละห้าสิบบาทบาทโธ่อยู่นี่สี่ห้าหวีโอ้ สองร้อยห้าสิบพี่น้อง <laughs> ต้นน้อยๆจ้อยๆนี่ถ้ามาออกลูกงามแท้ว่าได้เอาไม้ค้ำไว้ <laughs> โอ้อันนี้เป็นผลผลิตของเพิ่นนะครับเนาะ
ธรรมดาก็ บางเทื่อ
อืม
จ้อยลงหัวก็มี
เออแม่นจ้อยลงหัว <laughs> น้อยลากขวานติ
อันนี้
เอออันเพิ่นนี่คือเป็นจังซี่นี่กล้วยต้นนี่
อันนี้กล้วยอัน
คือคือแขบใบแดงๆกล้วยไข่
อ่ากล้วยไข่อันนี้กล้วยไข่ อันนี้กล้วยไข่
กล้วยไข่กับกล้วยหอมนี่กล้วยไข่มันสิหน่วยอ่องรองนี่เนาะ
หน่วยสั่นก็กล้วยหอม
หน่วยสั่นอ่องรองเป็นตาฮักโอ
ก็ตระกูลเดียวกันก็กล้วยหอมล่ะ
้ แล้วก็มีกล้วยมีหญ้าสลับกันไปเด้อครับเด้อเป็นเพิ่นปลูกสลับกันทางพี่แม่นหยังคือเขี้ยมันแท้นี่
บ่ว่าง อันอันนี้
มันญี่ปุ่นบ่
มันญี่ปุ่น
อู้นี่ติมันญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่น
อันนี้คู่
มันเทศสีม่วง
เออคู่ละไม้เพิ่นโชว์อยู่ว่าเพิ่นขายยอดละ ขายยอดละจักบาทเนาะเพิ่นสองบาทให้จักยอดเนาะคู่ละไม้ขาย <laughs> คู่ละไม้กับหมู่หมู่กันนี่ละเออเพิ่นก็เกษียณแล้วเพิ่นก็เฮ็ดโคกหนองนาครับอยู่ทางบ้านโคกสูงพุ่นละโคกสูงอำเภอเชียงยืน
เออแม่ นี่ยังไงฟรีครับ
อืมอันนี้ของ
นี่ก็ปล่อยน้ำมาย่ำแรง
โอ้นี่มีมีระบบครับเพิ่นใส่ระบบน้ำเขาเอิ้นสายหยังก่อนนี่
ปล่อย พอที่อี
ท่อ พี อี โอ้ปล่อยน้ำมามันสิออกใส่น้ำฮะนี่
ก็ปล่อยน้ำมา เจาะหูมันแหละครับ
ท่อหูเอ้า
เจาะหูน้ำหลุมน้ำต้นจากให้มันออกมาแล้วก็เจาะหูบางอัน
อื มมันก็สิออกมา
มองได้มีหูมันก็ออกน้ำแหละครับ
เอา <laughs> เป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติ
โอ้อันนี้ต้นไผ่ก็มี
อันนี้ไผ่อันเขาเอิ้นไผ่หวานที่บ่ต้อง ต้มก็กินสดได้เลยว่าซั่น
โอ้กินสดหมายถึงกินจากต้นมันเนี่ยหักกินเลย
กินนอมันน่ะล่ะ
กินนอมันโอ้
ออกมาก็แกะแกะยำกินได้เลย
ไผ่หวานกินดิบกินนอได้เลย
ว่าซั่น
เออ ในนี้
ห้องห้องก็ปลูกครับปีปลูกปีที่แล้วนี่
อืมเป็นหยังคือมีแต่ไข่อันนี้
ขอกไก่
ขอกไก่ทั้งพุ่นเป็นขอกไก่
ข้างในเป็นขอกไก่
ปล่อยธรรมชาติเลย
ปล่อยไก่ธรรมชาติ
โอ้
เลี้ยงแบบขังกงครับขังกงไง
อืมขังกงใหญ่ อายุหากินได้สบายเออแข็งแรงเนื้อแน่นเนื้อดี
ไม่ออกข้างนอก ไก่กิโลละเก้าสิบบาท
เออ นั่นเพิ่นเลี้ยงไก่ขายได้พี่น้องเอาแบบชำแหละขายส่งเลยใครอยากได้ก็ติดต่อมาเบอร์โทรศัพท์เบอร์หยังล่ะ
เรียกติดต่อมาราคาหลวขน
<laughs> เพิ่นขายเพิ่นไปงานนั่นงานนี่ก็ขนาดไปบุญไปงานไปธุรกิจเพิ่นก็ มีผู้โทรนำเด้พี่น้องเออโอ้ยบ่ได้ลกให้ดอกอืมค่ายากเอาบุญบวชอยู่พี่เออทางอำเภอว่าปีปทุมพี่เพิ่นว่าเออนี่นี่นี่ต้นอันนี้ถามเนี่ยบ้านนี่
อันนี้ต้น มันเบอรี่
มันเบอร์รี่โอ้มันเบอร์รี่
มันเบอรี่ต้นต้นม่อนพันธุ์กินผล
ต้นม่อน พันธุ์กินผลอันอันใบถามในเถาะใบนี่เลี้ยงเลี้ยงม่อนได้บ่
ครับ ได้คือกันแต่ว่า
โอ้สั่งว่าถึง
เฮาให้มันตอนนี้ก็พ่อพ่อรีดใบแล้วพ่อรีดใบแล้วมันสิออกหน่วย
โอ้ต้องต้องลิใบมัน
ต้องรีดใบมันสิแตกออกมาแล้วสิเกิดหน่วยแบบเนี้ยครับ
เอ อ เออนั่น
เนี่ยครับ
โอ้คันแตกตาขึ้นมามัน
แตกตาแล้วมันก็สิมีหน่วยพร้อม
โอ
อัน้นี้คือใบมันแก่แล้วมันล้นเลยครับมันก็สิแตกตาเอาธรรมชาติแต่ว่าการเฮาอยากกำหนดมันก็คือ
ย โอ้ ครับครับ เด็ดใบมัน
เฮาเฮารีใบให้ล้นทั้งต้นเลยมันก็สิแตกยอดขึ้นมาใหม่
เออเออ แม่นหมดแถวนี่
ปลูกปลูกลงมาในแซง
ปลูกแต่โดนปลูกแต่โดนไปนี่
ปลูกได้ สองสามปีนี่แหละ
สามปีนี่ป้าได้กินผลไปหลายเที่ยแล้ว
อ่าปีก็ตามเฮาเฮ็ดก็กินตลอดครับหลังจากที่รีบใบแล้วก็ประมาณ สี่สิบห้ามื้อเก็บผลได้
ใส่ใส่หน่วยพอกินได้
บ่ บ่ได้เฮ็ดไว้
<laughs> นี่แหม่อยู่ต้นมันนี่แหม่
นั่นแหละบ่ได้เฮ็ด
ที่บ่ได้แต่งบ่ได้ลิใบไว้
คันบ่ได้แต่งมันก็บ่เกิดเพราะหน้าฝนมันคัน้เฮารีบใบมันก็สิเกิดมา
โอ ต้องดูแลหลายเติบเนาะนี่เนาะอืม
ก็ก็ต้องเอาใบออกให้หมดมันสิแตกใบใหม่ขึ้นมา
โอ้นี่ครับ
คันบ่มีใบใหม่ยอดใหม่ก็บ่มีหน่วย
บ่มีหน่วยบ่มีหน่วยบ่มีหน่วยแก่บ่ได้กินแล้วว่าติ
เฮาก็สิรีบใบสักตั้งแต่ครับเวลาเฮ็ดก็สิ
อืมครับพี่น้องครับโอ้ทางพี่ทางพี่แม่นหยังนี่ต้นนี้หยังนี่คือต้นเฟิร์นใช่นี่
เก็บใบใหม่ อันผักกูดผักกูด
ผักกูดนี่ที่เขาว่าผักกูดผักกูดโอ้กินหยังมันกินหยังมันผักกูด
ครับ ยอด
กินยอดยอดส่ำใดกินได้
ยอดอ่อน นี่ครับแปลงเก่ามันมาเป็นแปลงเก่า
โอ้บ่แม่นแปลงดอกนี่มันเป็นอีหยังดงมันตัวนี้
อันอันนั้นหมายถึง
ว้า
อ่าเพิ่งปลูกเพิ่งปลูกเดือนที่แล้วเนี่ย
ดโธ่ เพิ่งปลูกเดือนที่แล้ว
อันอันนี้อันนี้ปลูกได้ปีที่เข้าปีที่สาม
ปลาใส่อันกินได้เบิ่งกันน่ะกินจังไดมัน มีบ่
มี
บ่กินหน่วยกินยอด
เนี่ยครับยอดยอดมัน
ยังมันกันน่ะโอ้เนี่ยนี่นี่โอ
จังสี่ครับ นี่วิธีเด็ดเท่ากับเด็ดจัง้สี่
เออเออเออ
นี่นี่มันที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยโผล่ขึ้นมา
โอ้ ยอดอยู่ต่ำๆอยู่ดินโอ้
เนี่ยครับ เท่ากับเนี่ยครับ
มายอดใหญ่แท้นี่เฮ็ดจังได๋กินได้นี่
กินลักษณะของผักบุ้งนะครับทั้งกินสดกินสุก
กินแบบ บักบุ้ง ปรุงอาหาร
แล้วแต่ ผัดน้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอยปาด
อร่อยดี มันก็สิเกิดมาสลับกันเก็บได้ทุกมื้อครับ
มี มีผู้มาซื้อบ่ฮะนี่
นี่ครับกำละสิบบาทนี่
เนี่ยโอ้เด็ดน้ำบ่ท่านปรุงน้ำบ่ท่านพูดน่ะ
เด็ดทุกมื้อ
เด็ดทุกมื้อกำละสิบบาทกำหนึ่งนี่ประมาณจักต้นจักแหนง
เด็ดทุกมื้อ แล้วแต่ขนาด
ประมาณยี่สิบเนาะอันนี้สามยอดพี่น้องเอ้ยสะอ่อนหลาย
นะครับ ขนาดขนาดทั้งสี่กับกับสิบก็ยอดสมีสิบยอด
อื มผักกูดกำละสิบบาทเด้อพี่น้องเนอะมีสุอันสุแนวผู้อยากกินมาเอาต้นนี้ต้น
จะ อยากยัง
ต้นผงชูรสต้นนี้
อันต้นไชยาหรือต้นผงชูรส
เออต้นยังอันหนึ่งบาท ต้นคะน้ายังก่อน
อ่า คะน้าเม็กซิกัน
โอ้ สื่ออะไรโอ้มีหมดสุอันสุแนวครับพี่น้อง
อันนี้อันนี้มันเบอรี่ที่เฮาเบิ่งเมื่อกี้คือรีใบนะครั้บ
โอ อันนี้เพิ่นลิใบแล้วอันนี้เพิ่น
พอตารีใบปุ๊บมันก็สิแตกยอดขึ้นมาก็สิมีหน่วยพร้อม
เออแมนแมนนี่แมนแตกขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่แตกขึ้นมาแล้วจักหน้อยก็
พอถ้าแตกขึ้นมาก็สิมีหน่วยพร้อมเสียครับพอถ้าแตกยอดขึ้นมาก็สิมีลูกขึ้นมาพร้อมเห็นบ่ครับ
โอ้ โอ้นานนานแมนความเพิ่นอีหลีตัวบาดใดเนาะโอ้ต้องลิต้องลิต้องลิใบออกโอ
ต้อง เอาใบออก้ให้หมด
โอ้ต้องเกี่ยงมันบ่ตายติฮะนี่
บ่ตายครับ
มันก็สิฟ้าวออกออกใบเนาะ
คนแก่ผ่ากับบ่ตายคือกันล่ะ <laughs> คนแก่ผ่าเราก็มักสิได้ลูกแล้วป้กติ
โอ แม่นเออ เอาเอาซ้ำดีซะก่อนเออขอบคุณหลายๆพี่น้องครับนี่คือฟาร์มกิตติลาภของคุณครูอุดเพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดมาได้หลายปีแล้วมีสุอันสุแนวแนวอยู่แนวกินเต็มเลยวันต่อไปเป็นดงเลยแหละครับ
สามปีสามปี เก็บผักป่า
ครับขอบคุณครูอุดครับสวัสดีครับ
ดีครับ